เจอเหรียญตามนี้สามารถส่งมาขายได้เลยนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หก เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับก็ราคารับซื้อนะครับของเหรียญแต่ละรายการนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งไม่ผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกรับซื้อ สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ตอนนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับหนึ่งบาท <coughs> ยอดนิยมนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ารับซื้อถ้าเป็นช่อฟ้ายาวเหมือนในคลิปนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ เหรียญห้าบาทยอดนิยมนะครับ มีราคารับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท เหรียญห้าบาทดูที่ปีพศขายได้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ ใครเจอแบบนี้สามารถขายได้นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มาดูเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญสิบบาทแบบนี้สามารถพบเจอได้ในเหรียญทุกปีพศ จุดสังเกตก็คือดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ เหรียญแบบนี้ทำคลิปบ่อยเพราะว่าพบเจอบ่อยนะครับ ดูที่ลักษณะความผิดพลาดนะครับ ดูที่ขอบตรงนี้นะครับ ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาท ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ